เหยียบ
สวัสดีครับ
หมา
ลูกถ่ายแม่ทำนะครับผมหลังจากที่เรา ผัดกระเพราหมูข้าวคลุกกันไปนะครับผมเรามาชิมกันนะครับ ว่ามันจะลำกอ น้องลาว่าเผ็ดไหม เผ็ดไหมคะ
ไม่ผิด
นี่ครับดู พริกประมาณ20 เม็ดพอดี อุ้ย หล่น เนี่ย ไม่มีเขาไม่เห็นหรอก ปิ้ง
บ๊ายบาย
ยั ง รีบไปไหนแล้ว
ขอชิมหน่อย
มันเผ็ดนะ ไม่ได้มันเผ็ดนะน้องลากินไม่ได้แน่อันนี้เผ็ดเกินไป
เอาหมู
หมูก็เผ็ดนี่ผัดไทยหนูก็มี
ไม่เอาอ่ะอิ่มแล้ว
อยู่
หมาเหยียบ
เบื่อราดข้าวก็มา คลุกแบบนี้ได้นะครับอร่อย
พ่อ
ครับหมูกากหมู
พ่อคะ
ขา
อยากกินกากหมูอ่ะ
เนอะ
ค่ะ
ขอย่าหนึ่ง
ยายอยากกินกากหมู ยายอยากกินกากหมู
<laughs>
อยากกินกากหมู
อร่อยครับอร่อย วิธีทำไม่ยากเลยนะครับ ยังไงก็ลองกดติดตามเข้าไปดูเนาะ ทำง่ายอร่อยด้วยเหมือนเดิมนะครับผม
พ่อ อยากกินกากหมู เขาดูลาหมูกินเกลี้ยงเลย ถ้าลองดูหนู
ดู
มันกากหมูอีก
หมดแล้วไปขอย่าเลย
ยายอยากกินไก่หมู
เบาๆสิคะ
หวาน อยากกินกากหมู ว้าว
กะเพราหมูข้าวคลุก เนี่ยรสชาติแบบเนี้ยผมโคตรชอบเลย กินร้านไม่เหมือนนะทำเองอร่อย
ไม่ทำเองไม่อร่อย แม่ทำคนเดียวไม่อร่อยเลย
เหรอ เอา
อืม
ไปก่อนละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องลาบ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย